70 แล้วครับ
ตบยาวลงไปเลยครับ
80
ตบยาวเข้าไปเลยครับ
90ครับ 96
เบรกครับ
100
ไม่ปรึกษาช่างภาพตอนเบรกเลย
ทุกคนครับ Toyota Veloz นะก็จะเป็น Product ที่ Toyota ยกระดับขึ้นมาจาก Avanza นะครับ คือ Avanza เดิมเนี่ยชัดเจนเลยเป็น Mini MPV นำเข้าจากอินโดนีเซีย ตัวนี้ก็ยังนำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าระดับการทำตลาดตัว Product เนี่ยยกระดับขึ้นมา ตัว Avanza เนี่ย 600,000 กว่าบาท แต่ตัวนี้ยังไงนะครับก็มีราคา 800,000 แน่ๆ แบ่งการทำตลาดเป็น 2 รุ่นย่อยนะครับ ตัวเริ่มต้นคือ Smart แล้วก็ตัวท็อปคือ Premium แล้วก็คู่แข่งตรงๆเนี่ยก็คือ Mitsubishi Xpander ครับ ขนาดตัวถังไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชม ความยาวเนี่ยความกว้างเนี่ย ตัว Toyota Veloz เนี่ยเท่ากับ Mitsubishi Xpander เลย แล้ว Xpander เนี่ยยังได้เปรียบเรื่องระยะฐานล้อด้วยครับ ยาวกว่ากัน 5 มิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้า Veloz เทียบกับ Avanza เดิม กว้างยาวสูงกว่าเดิมทุกมิติเลยนะครับ แล้วก็ ground clearance เนี่ยยกขึ้นมาอีก 5 มิลลิเมตรด้วย ในส่วนของน้ำหนักตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ Avanza แน่นอนนะครับ เพิ่มขึ้นมา 20 กิโลกรัมครับ จาก 1,160 กิโลกรัม เป็นตัวนี้นะครับ Veloz 1,180 กิโลกรัม ก็ไม่แปลกครับ ตัวถังใหญ่ขนาดนี้ครับ แบ่งกันขายเป็น 2 รุ่นย่อยอย่างที่เรียนครับ ถ้าดูรอบๆนะฮะไม่สังเกตมากเนี่ย ตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยครับ นอกจากล้ออลอย 16 นิ้วกับล้ออลอย 17 นิ้ว มีชุดแต่งไฟตัดหมอก มีชุดแต่งด้านข้างเพิ่มเข้ามา คือหลักๆที่ต่างกันนะครับ ก็คือเรื่องชุดแต่งภายนอกภายในนะครับ เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ล้ออลอยอย่างที่เรียน แล้วก็ Toyota Safety Sense ที่มีในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ และอย่างที่บอกไปครับ ตัวท็อปมากับ Toyota Safety Sense อันนี้ก็ใช้กล้อง 2 ตัวนะครับ Detect สิ่งแวดล้อมด้านหน้าเลยนะครับ 2 ตัวนี้เลยนะครับ ตรวจจับวัตถุต่างๆ ไม่ต้องมีเรดาร์ไม่ต้องมีกล้องอื่นๆแล้วครับ เป็นรุ่นแรกที่มากับกล้อง 2 ตัวกับ Toyota Safety Sense นะครับ เรื่องของ Pre-Collision System เรื่องการเตือนเรื่องการช่วยเบรกก่อนที่จะชนกับรถด้านหน้านะครับ หรือเรื่องของรักษารถให้อยู่ในช่องทางการวิ่ง แล้วก็พวงมาลัยช่วยดึงกลับมาอัตโนมัติด้วยนะครับ Lane Departure Alert พวกนี้ครับมาในรุ่นท็อปของ Toyota Veloz การขายเขาก็มี4สีฮะขาวเทาดำแดงเท่านั้นเองนะครับนำเข้ามาจากอินโดนีเซีย ตัวถังจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่มากนะคุณผู้ชมใหญ่มากก็ใกล้เคียงกับตัว Xpander เลย แล้ว Toyota เขาเพิ่มคำว่า crossover มาข้างหน้าด้วย มันก็ดูเพิ่ม value ดี แล้วก็สอดคล้องกับตัวถังกับตัวรถนะครับ มันก็ดูดีกว่า Mini MPV เดิมมากเลยนะครับ ตัวถังใหญ่ขึ้นจริงนะฮะ ดูสมส่วนลงตัว ground clearance เมื่อเทียบกับ Avanza เนี่ยสูงขึ้นมาอีก 5 มิลลิเมตรนะครับ เป็น 205 มิลลิเมตร ตัวท็อปประกบกับล้อลอยขนาด 17 นิ้ว แล้วหลักใหญ่ใจความที่ต่างจาก Avanza ก็คือตัวนี้ครับ เปลี่ยนมาใช้ layout แบบเครื่องยนต์วางหน้าขับเคลื่อนล้อหน้าส่งกำลังด้วยเกียร์ CVT แต่ Avanza น่ะเครื่องยนต์วางหน้าขับเคลื่อนล้อหลังส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Torque Converter 4 speed ก็มาตามพิมพ์นิยมของ Toyota เลยนะครับ ต้องมากับรถขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็เป็นเกียร์ CVT ก็ตัวถังใหญ่ขนาดนี้ครับน่าสนใจว่าเรี่ยวแรงจะดีขนาดไหน เดี๋ยวเรามีsession ทดสอบด้วยนะครับ แต่บอกเลยครับ Toyota Veloz มาแบบนี้สะเทือนทั้งตลาดแน่นอน ราคามีเลข 8 8 แสนกว่าบาทแน่นอนครับ ก็รถทรงแบบนี้สไตล์แบบนี้ครับอเนกประสงค์วางเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง ก็เหมาะทั้งการเป็นรถครอบครัวครับ ขนกันไปได้ 4-5 คนนะครับ หรือว่า 7 คนเต็ม steam เลย เบาะนั่งแถวหลังก็อาจจะดูบีบแคบไปสักหน่อยนะครับ แต่ก็เป็น 7 ที่นั่งที่ราคาเข้าถึงได้ นอกจากกลุ่มครอบครัวแล้วครับ กลุ่มผู้ประกอบการ SME หรือคนทำมาค้าขายที่ใช้ขนของขนสินค้าที่น้ำหนักเบาครับ หมายถึงว่าน้ำหนักอาจจะไม่หนักมาก แต่อาจจะกินพื้นที่เรื่องของการปรับเบาะเรื่องของการเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ เพิ่มความอเนกประสงค์ในการขนของหรือว่าในการบรรทุกคนได้พอสมควรนะเนี่ยอย่างเบาะแถว2เนี่ยครับ ปรับดันขึ้นมาแบบนี้ได้เลยฮะ แต่ต้องมีจังหวะของเขานิดหน่อยนะครับ อันนี้เข้าไปเบาะแถว 3 ก็ได้ง่าย ๆนะครับ หรือจะพับให้มันราบเรียบเหมือนกันหมดก็ได้นะครับ จะนอนยาวไปเลยครับ อยู่เบาะนั่งแถว 3 แล้วก็ยืดแข้งยืดขาก็ได้เช่นกันครับ
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts.
นี่คุณผู้ชมลองนั่งเบาะแถว2นะครับ เลื่อนหน้าถอยหลังได้นะฮะเนี่ย เลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ หรือปรับเอน ได้พอสมควรเลยทีเดียวเนี่ย ไอ้เรื่องปรับเอนเป็นแบบ manual มือโยกเนี่ยต้องใช้เวลาปรับตัวสักครู่ฮะจะปรับยังไงจังหวะเป็นยังไง แต่ถ้าคนใช้งานจริงทุกวันเนี่ย ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะแต่ว่าเบาะแถว2เนี่ยตัวเบาะรองก้นนี่ค่อนข้างสั้น ตัวพนักพิงหลังค่อนข้างเล็กนะครับแน่นอนว่าออกแบบมาเพื่อที่มันจะพับได้อเนกประสงค์นะครับฉะนั้นเบาะก็ค่อนข้าง compact แล้วก็เนี่ยเลื่อนอย่างที่ผมบอกเลื่อนได้เอนนอนก็ได้ครับพับลงก็ได้ พับขึ้นไปชนเบาะหน้าก็ได้ นะแล้วก็headroom นี่ เหลือๆเลยนะฮะ ระยะจากหัวถึงเพดานนะครับ คนตัวสูงๆนี่นั่งสบาย legroom ก็เหลือประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเบาะหน้านี่เขาก็ออกแบบพนักพิงให้มันเว้าเข้าไปด้วยฮะ จะได้เหมือนมีพื้นที่ตรงนี้กว้างขวางหน่อย แล้วก็ความเป็นรถที่วางเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถว 2 แถว 3 นี่จำเป็นต้องมีนะครับ เมืองร้อนอย่างเราเพื่อ กระจายความเย็นให้รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ทั่วถึงนะเนี่ยมีปรับความเร็วพัดลมตรงนี้ได้ 3 ระดับนะฮะ แล้วก็เรื่องของทิศทาง ของลมตรงนี้นะฮะ ก็ปรับแยกได้ซ้ายขวา ครับเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็นี่ครับ ช่องชาร์จ gadget ต่างๆ มี USB 2 ช่องนะฮะ USB A ชาร์จกันได้แล้วก็ที่วางแก้วน้ำตรงนี้สำหรับผู้โดยสารแถวหลังก็ได้นะฮะและนี้ อะไรนี้แถว 3 เราจะลองพับเรียบลงไป นะฮะ ดูครับพื้นที่ กว้างขวางเลยนะฮะ นี่ผมให้เห็นว่าตัวถ้าเบาะแถว 2 ยังตั้งอยู่แต่ถ้าเบาะแถว 2 พับออกไปชนกับเบาะคู่หน้านี่ อเนกประสงค์ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมนี่คือ Toyota Veloz คันที่ผมรีวิวเมื่อสักครู่แต่เป็นธรรมเนียมครับก่อนการเปิดตัวแล้วถ้าเรามาทดสอบก่อนการเปิดตัวจริงเนี่ยรถเขาก็จะพลางสติกเกอร์เอาไว้แบบนี้แต่ดูทรงก็เห็นแล้วฮะก่อนหน้านี้ก็มีภาพหลุดออกมาแล้วว่ามี Veloz วิ่งลายพรางแบบนี้ตามท้องถนนในเมืองไทยนะครับแล้วการทดสอบของ Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยเขาวิ่งขึ้นดอยอินทนนท์ขึ้นไปอ่างขางเชียงใหม่นู่นเลยนะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่าตัว MPV หรือว่า crossover คันใหญ่ๆแบบนี้ครับอย่างที่ผมเรียนว่ามันใหญ่ขึ้นนะคุณผู้ชมน้ำหนักนี่ต้องมากขึ้นแน่นอนกับกำลังกับเรี่ยวแรงเนี่ยมันไปได้ครับไปได้ทุกที่ตามสไตล์ของ Toyota เลยออกรถมาคันหนึ่งเนี่ยเรื่อง reliability เรื่อง durability นี่ต้องมาด้วยกันแน่นอนนะฮะแล้วก็ Veloz คันนี้ครับเราจะมาทดสอบจริงกันที่ทีเด็กในสนามแบบปิดแบบนี้ก่อนมาดูกันว่าตัว layout เครื่องยนต์วางหน้าขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็เกียร์ CVT เกียร์แบบสายพานนะครับเมื่อเทียบกับ Torque Converter อัตโนมัติเดิม4 สปีดเนี่ยเรี่ยวแรงจะเป็นยังไงช่วงล่างจะเป็นยังไงนะครับทัศนวิสัยจะเป็นยังไงกับรถคันใหญ่ๆแบบนี้ครับมาไปลองกันครับก็มาลองขับกันบ้างนะครับ Toyota Veloz เนี่ยก็ทิ้งชื่อ Avanza นะไว้เป็นตำนานไปเลยนะครับทำตลาดมาเป็น10 ปี ตัวนี้ก็ดูทันสมัยมากขึ้นกว้างขวางใหญ่โตนะฮะดูสมส่วนลงตัวกว่า Avanza เยอะนะคุณผู้ชมรวมถึงเรื่องการตกแต่งต่างๆนะฮะนี่ตัวหน้าจอกลางนะฮะขนาด 9 นิ้วถ้าเป็นตัวเริ่มต้นตัว smart เนี่ยตัวนี้จะเป็น 8 นิ้วนะครับแล้วก็จอแสดงผลด้านหลัง TFT เนี่ยแหมเจอแดดสว่างๆแบบนี้นี่ยังเห็นชัดนะฮะแล้วผมชอบมากนะตัวเลขของความเร็วเนี่ยใหญ่โตอลังการมากนะครับขณะที่ พวงมาลัยแบบ Rack and Pinion เนี่ยก็ผ่อนแรงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับก็ขับขี่ได้คล่องตัวดีครับเนี่ยในเมืองก็ดูเบาแต่ไม่ได้เบาหวงเหวงเนี่ยแล้วเมื่อสักครู่ลองยิงทางตรงยาวๆเนี่ยก็ยังถือได้ หนักแน่นมั่นใจอยู่คือไม่ได้แปรผันตามความเร็วนะคุณผู้ชมแต่ต้องยอมรับว่าเซตมาแบบกลางๆลงตัวดีใช้งานในเมืองก็ไม่ได้หนักมากอะไรนะถ้าเป็นรถอินโดนีเซียนี่ใครเคยไปลองขับ MPV หรือว่ารุ่นต่างๆของเขานี่ช่วงล่างแข็งพวงมาลัยหนักๆเลยนะฮะแต่คันนี้เหมือนทำเป็นแบบตลาดอาเซียนดูหลายๆประเทศด้วยก็ถือว่ามองความต้องการมองพฤติกรรมผู้บริโภคในอาเซียนด้วยนะครับก็ขยับมาเป็น ค่ากลางๆ ขับขี่สบาย ช่วงล่างไม่แข็งกระโดกกระเดกมากเกินไปนะฮะ ตัวนี้ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ กับล้ออลอยขนาด 17 นิ้ว แล้วพอเข้ามานั่งมาขับจริง ๆ แล้วนะคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกอะราคา 800,000 กว่าบาทแน่นอนไม่เกินเลยครับ ฟังก์ชัน ออปชันต่างๆเนี่ยมันดูดีกว่า Avanza เยอะเลย ถ้าไม่นับพวก Toyota Safety Sense นะครับ ระบบอัจฉริยะนะครับ เรื่องของความปลอดภัยรอบคัน แล้วก็ฟังก์ชันตามสมัยนิยมนะครับ Wireless Charging ตรงคอนโซลกลาง Auto Brake Hold นะครับ อันนี้ ขับขี่ในกรุงเทพรถติดๆสบายเลยครับ ติดแยกไฟแดงเขาก็เบรกให้นะครับ แล้วก็ตอนออกก็เดินคันเร่งออกไปได้เลย ไม่ต้องเอาเท้ามาเหยียบเบรกหรือเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ N นะฮะให้เมื่อยมือหรือว่าคอยกังวลนะครับวัสดุก็ดูดีขึ้น การขับขี่ก็ดีขึ้น อันนี้ก็ไม่อยาก ชมเกินไปนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า Avanza มันทำตลาดมาเป็น 10 ปี โฉมใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นเนี่ย แล้วก็เปลี่ยน layout เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะเกียร์ CVT Toyota เขาก็ถือเป็นตองอูแล้วฮะเรื่องเกียร์ CVT ทั้งเรื่องความทนทานหรือว่าเรื่องการส่งกำลังแบบไหนอย่างไรได้ทั้งความประหยัดได้ทั้งสมรรถนะการขับขี่ อันนี้ต้องยกให้ CVT ของ Toyota เขา ฉะนั้นพอมาเป็น Veloz ใหม่คันนี้ทั้งคัน มันก็ดูกลมกล่อมดีดีกว่า Avanza แน่นอน แล้วก็ถ้าเทียบกับ Mitsubishi Xpander พิกัด 1.5 เหมือนกัน นะครับ แล้วก็บ้านนั้นยังใช้เกียร์เก่าอยู่เป็น Torque Converter อัตโนมัติ 4 สปีดอยู่ บ้านนั้นนี่ต้องบอกว่าอืดกว่าจากการทดสอบแบบนี้ครับ เท่าที่รู้สึกได้เนี่ยขนาดตัวถังพอๆกัน แต่การตอบสนองตอนนี้ผมให้คะแนน Toyota Veloz ดีกว่า Mitsubishi Xpander ครับ ก็ได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร เป็น Dual VVTi ด้วยนะ ก็ควบคุมวาล์ว ID ไอเสียแบบแปรผันนะฮะทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็กำลังเนี่ยมากกว่าตัว Avanza เดิมนะครับ ก็แรงม้าเนี่ย 106 แรงม้า แรงบิด 138 นิวตันเมตร ก็มากกว่า Avanza เดิมอยู่ 4 นิวตันเมตรนะครับ แล้วที่สำคัญนี่มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะฮะนี่กดตรงนิ้วโป้งนี่ครับพวงมาลัยด้านขวานี่ครับกดแช่ยาวๆเป็น Eco อันนี้ก็บริหารจัดการพลังงานเรื่องแอร์เรื่องการตอบสนองของคันเร่งนะอันนี้ใครอยากประหยัดมาโหมดนี้ แต่ถ้ากดสั้นๆทีเดียวครับ อันนี้เป็นโหมด power การตอบสนองของคันเร่งก็จะรวดเร็วมากขึ้น อันนี้แล้วแต่ว่าเราไปขับอยู่ที่สภาพการขับขี่แบบไหนถนนแบบไหน ด้วยความที่เขาเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งไงคุณผู้ชม นั่งกันมา 5 คนหรือบรรทุกเข้าไป 7 คนเนี่ยครับ ก็ช่วยได้ฮะเรื่องของการไต่ทางชันนะเรี่ยวแรงหรือว่าการตอบสนองของรถนี่ก็จะดีขึ้นนะครับทำให้เราผ่านสถานการณ์ต่างๆ ไปได้ นี่คือการคิดรอบด้านนะครับของการเป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะฮะก็เป็น first impression นะครับที่ขับ Toyota Veloz ครั้งแรกในสนามแบบปิดนะครับแต่ว่าแท้จริงของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยเราต้องไปลองขับขี่บนท้องถนนจริงอีกครั้งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบ แต่สัมผัสแรกจากการลองขับต้องบอกว่า พัฒนาไปดีขึ้นกว่า Avanza ในหลาย ๆ จุด โดยเฉพาะเรื่องสมรรถนะการขับขี่เรื่องช่วงล่างเรื่องการควบคุม แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ที่อัดมาเต็มเลยนะครับแล้วก็เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันนะคุณผู้ชมโตโยต้าเขาก็เคลมไว้ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในโหมดเฉลี่ยครับแต่เนี่ยเราขับวนไปวนมาในสนามแบบนี้มีทั้งลองการเร่งแรงๆนะฮะหน้าจอเขาโชว์อยู่ที่ 9 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้แจ้งให้ดูขำๆนะฮะจากการขับขี่จริง ผมเชื่อว่า ขับบนท้องถนนจริงเนี่ยตัวเลขจะแตกต่างกว่านี้แน่นอนขึ้นอยู่กับหลายเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสขับยาวๆบนท้องถนนจริงเป็นยังไง จะมารายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับสำหรับ Toyota Veloz ที่เขาจำกัดความตัวเองว่าเป็นทั้ง crossover เป็นทั้ง MPV
Stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter.
คุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ สนามสวยๆแบบนี้มีระยะทางให้ลองอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูกันครับ เครื่อง 1,500 กำลัง 106 แรงม้า จะทำได้ตัวเลขเท่าไหร่นะฮะ มาเดี๋ยวมาลองกันครับ
พร้อมนะครับ3 2 1ตรงยาวนะครับไม่ต้องเบรกเลี้ยวขวานะ
70 แล้วครับ
ตรงยาวเข้าไปเลยครับ
80
ตรงยาวเข้าไปเลยครับ
90ครับ96
เบรกครับ
100
ไม่ปรึกษาช่างภาพตอนเบรกเลย
<laughs> ไอ้หงายไปเรียบร้อยไหมเกม
ใครจะไปยั้งอยู่
นี่ครับ 14.86 วินาทีครับ ก็ถัวๆประมาณ 15 วินาทีนะคุณผู้ชม โอ้รถคันใหญ่ๆแบบนี้นะ MPV อเนกประสงค์ ก็ทดสอบดูครับ ลองดูว่าสมรรถนะ ประมาณไหนนะครับ ถึงเวลาขับจริงๆ รถพวกนี้เขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสกันเรื่องอัตราเร่งเรื่องอะไรมากนะครับแต่ย้ำอีกทีมันจำเป็นนะคุณผู้ชมบางทีเราขับไปบนท้องถนนเนี่ยเอาละบอกฉันไม่ได้ขับเร่งไปไหนเน้นบรรทุกคนเน้นขนของแต่ในบางสถานการณ์ เรื่องอัตราเร่งเรื่องเรี่ยวแรงเนี่ยมันช่วยให้เราผ่านภาวะผ่านสภาพการขับขี่นั้นๆไปได้อย่างปลอดภัยนะแล้วก็ขับไม่เครียดนะครับก็ถือเป็นตัวเลขที่ใช้ได้ครับกับ MPV แบบนี้นะฮะ15 วินาทีโดยประมาณครับ